ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไม่แล้วที่พี่อุ้มแซวว่าตั้งเวลาทานยา จริงด้วยไงเรื่องของเรื่องอ่ะ
โตโต้ พี่ไม่ได้แซวพี่เข้าใจ
<laughs>
พี่แบบเห็นแล้วแบบแม่ฉันอยู่ในนี้ได้แน่นอน ถ้าเกิดจะมา ท้ายที่สุดแล้วอยากจะบอกว่าละครซิ่นลายโซ่นะคะ ไม่ได้มอบแค่ความสุขอย่างเดียว เพราะว่า
ค่ะ
จริงๆแล้วเป็นการสานต่อ ล่าสุดห้าลายโซ่อะ
ครับ
ใช่
มันได้รับการ
ซินก่อโซ่ได้ได้รับการแบบสนใจมากๆในจังหวัดสกลนครนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ในผ้าไทยผ้าไหมต่างๆผ้าย้อมครามใดๆก็คือขายดีมากก็ดีใจกับแม่ๆเขาด้วย แล้วก็เวลาหนูไปตามต่างจังหวัดอะไรเงี้ยเขาจะมีกลุ่มทอผ้าใช่ไหมเขาก็จะรู้สึกว่าเขาจะมาขอบคุณหนูว่าแบบขอบคุณที่ทำละครเรื่องนี้ให้ให้คนได้เห็นแบบวิธีการทอผ้าว่ามันทอยากแค่ไหนแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ใช่
แล้วพวกแม่ๆเขาก็มีกำลังใจ
ค่ะ
ซึ่งแม่ๆทอผ้าก็อายุกันเยอะแล้วด้วยเขาก็ยิ่งมีกำลังใจในการทออย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ โอ้
ใช่น่ารักมาก
ปรบมือให้กับนักแสดงและทีมงานด้วยได้ไหมคะ
ขอบคุณครับ
แล้วก็ที่สำคัญนะ พี่อุ้มอยากจะเป็นตัวแทนของแม่ๆ และคนดูทุกๆคนขอบคุณโตโต้ขอบคุณไข่มุก แล้วขอบคุณนักแสดงทุกคนมากๆเลยที่มอบความสุขให้กับทางหน้าจอช่องวันทุกๆวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาหนึ่งทุ่มตรงนะคะ
ยินดีมากๆยินดีครับ
ค่ะ
ผลงานละครเรื่องนี้ตอนนี้เนี่ยถือว่าแซ่บมากแต่ไม่ได้มีร้อยตอนแบบที่โตโต้โม้ไว้นะคะ
หยอก
ไม่ถึงนะคะยม
ไม่ถึงครับแค่
น่าจะเป็นวิญญาณไปถ่ายแล้วนะ
แค่เก้าสิบเก้าเอง
เฮ้ย
หยอกหยอกหยอก
ถ้าเก้าสิบเก้าพูดกับการแสดงคือ action
ใช่แล้วพวกเราก็จะ
ไม่มีรายละเอียดแล้ว เหลือแต่กายหยาบอ่ะบอกโค้งสุดท้ายหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ
ครับ
ว่าหลังจากนี้มันจะมีความแซ่บความเข้มข้นอะไรที่อยากจะให้ลุ้นกัน
ต้องบอกว่าถ้าจะพูดว่าโค้งเนี่ย ก็น่าจะมีกันหลายโค้งอยู่พอสมควร
อีกหลายโค้งเลยใช่ไหม
เป็นโค้งหักศอกโค้งแบบโค้งหักศอกเบาๆหักศอกมากๆแล้วโค้งแล้วโค้งอีกนะคะเรื่องนี้
นะ อืม ไม่ต้องบอกว่าที่เรื่องมันค่อนข้างยาวเนี่ย มันไม่ได้เป็นการยืดหรืออะไร
ใช่
แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่มันยังมีอีกหลายมิติให้เราได้ศึกษา แล้วก็เป็นแง่คิดกับคนดูว่าในชีวิตของแต่ละคนที่เลือกทางเดินผิดหรือถูกเนี่ยมันได้ผลลัพธ์อะไรกลับมาบ้าง
ใช่ ใช่ ใช่แล้วก็
แล้วก็แต่ละตัวละครมันมีที่มาที่ไปนะ
ใช่
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ก็พี่โตโต้เริ่มเริ่มเริ่มรู้แล้วตะวันเริ่มเริ่มสงสัยเทียนโซ่แล้วว่าใช่น้องสาวหรือเปล่าต้องดูนะคะแบบเป็น
สงสัย ครับ
อี พี ที่น้ำตาแตกมากสงสารสงสารพี่ตะวันมาก
ใช่เพราะว่าเป็นตัวร้ายที่เราเกลียดไม่ลงอะเนาะแบบ
ใครจะเกลียดลงใช่ไหมใครจะเกลียดลง
เออจะเหวี่ยงวืดปื้อปิ้วยังไงก็เข้าใจ
ใช่ ขนาดในเรื่องเทียนโซ่ยังไม่เกลียดเลยโดนด่าขนาดนั้นเทียนโซ่ไม่เคยโกรธคุณแสงตะวันเลยนะคะ
สงสารเทียนโซ่บางทีเทียนโซ่แบบตะวันพูดแล้วแม่เนอะไหมเทียนโซ่ไม่ได้มีโอกาสเอื้อนเอ่ยเลยเพราะฉะนั้นอยากตี
อ่า
อยากตีตะวันตีไม่ลงใช่ไหมแม่
ตะวัน แม่แม่ตีเลยแม่ตีด้วยเรตติ้งเอาให้หกเอาให้เจ็ดเอาให้ทะลุประหลอดไปเลยแม่
เออ ขอเจ็ดนะแม่เดี๋ยวไปล้ำด้วยกันเลยพญาเต่างอย
อ่าใช่
เออ
ถ้าได้เจ็ด
ช่วยกันดูดันเรตติ้งให้ถึงเจ็ดอีกแค่
ใช่
ใช่
นิดเดียวแล้ว
ใช
และยิ่งถ้าเกิดเรตติ้งดีๆแบบนี้เดี๋ยวจะมีละครดีๆแบบนี้ให้ได้ดูกันละครเรื่องต่อๆไปของโตโต้อยากดูไหมคะ
่ ดีแน่ๆ บอกแค่นี้ว่าเรื่องต่อไปของพี่โตโต้ดีแน่ๆแต่ว่าไม่บอกหรอก
เออ
ไม่บอกล็อก
แต่แต่ดีจริง
ไม่บอกว่า ไม่บอกว่าแต่ว่าพูดต่อได้เลยว่าดี
จริงๆดี ค่ะ
ดีมากขอบคุณมากค่ะ
โอ้โห เปิดทุกเครื่อง น่ารักมาก
บอกไปทั้งหมู่บ้านเลยนะคะใครเปิดถือว่าโชคดีอ่ะสุดท้ายนี้อยากจะให้โตโต้กับไข่มุกขอบคุณแม่ๆที่มาให้กำลังใจพวกเราอยู่ที่นี่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็ขอบคุณแม่แม่พี่โตโต้แล้วก็ทุกคนในงานนี้นะคะ หนูว่าแบบไม่มีแบบ moment แบบแม่แม่ยกอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แล้วหนูรู้สึกว่าแม่แม่น่ารักมาก แล้วก็แบบ แฟนคลับน่ารักมากๆ ขอบคุณที่น่ารักกับหนูนะคะ แล้วก็วันนี้ก็ขอให้เดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วก็ฝากละครของพวกเราสองคนด้วยนะคะ ซิ่นลายโซ่ หนูรับรองว่าสุดท้ายบทสรุปของสองพี่น้อง ทุกคนก็ต้องน้ำตาแตกอีกแน่ๆ หนูอยากให้ติดตามมากๆว่าโดยส่วนตัวหนูชอบฉากที่เล่นกับโตโต้มากๆชอบมากๆ
โอ้พี่น้องเนาะ
อยากให้แม่ๆได้ดูกันค่ะ
ใช่
ค่ะ